กองปานีของจริงหรือเปล่า นี่เป็นคำปรามาสอีกคำหนึ่งครับ ที่แวงซองกองปานีเทรนเนอร์ของ bayern มิวนิกวัย สามสิบเก้า ปี โดนถามจากแฟนบอล ผู้คนจากสื่อมาโดยตลอด นับตั้งแต่เขาก้าวเท้าเข้ามาคุม bayern มิวนิกที่อลิอันซ์อารีนาเพราะหลายคนแทบไม่มีใครจะเชื่อได้เลยครับว่ากุนซือที่พาเบิร์นลี่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นตกชั้นจะสามารถเข้ามาทำให้ทีมหมายเลขหนึ่งของเยอรมันประสบความสำเร็จได้ แต่ชัยชนะอันสุดยอดของเมื่อคืนนี้ ที่กอมปานีพา bayern มิวนิกโค่นแชมป์ ยู ซี แอล แชมป์เก่าอย่างเปแอสเช สองหนึ่ง ได้นั้น พร้อมกับเดินหน้าสร้างสถิติเก็บชัยชนะ สิบหก นัดติดต่อกันในทุกรายการนั้น น่าจะทำให้ใครต่อใคร หายสงสัยในฝีมือของกองปานีมากขึ้นนะครับ ยิ่งนักเตะ bayern ที่ทำงานร่วมกับเขามาโดยตลอดด้วยแล้ว บอสชาวเบลเยียมคนนี้มีแต่จะทำให้ทีมเดินหน้าอย่างแข็งแกร่งขึ้นทุกวันทุกวัน และสาเหตุที่ทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีขนาดนี้โยโซคิมิชครับรองกัปตันทีมของมิวนิกคนปัจจุบันได้ออกมาให้สาเหตุครับว่ามาจากการที่พวกเราทุกคนนั้นเล่นกันเป็นทีมเวิร์กและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าแฟนๆยังไม่ลืมยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่า คนที่แนะนำให้บอร์ดบริหารของ bayern มิวนิกเลือกกองปานีมาคุมทัพก็คือยอดกุนซือมือเซียนที่ชื่อเป๊ปกวาร์ดิโอลานั่นเองครับสายตาของเป๊ปผมเชื่อว่าถ้าเขามองและเลือกใครแล้ว คนคนนั้นคือคนที่พิเศษจริงๆ และกองปานีคือหนึ่งในนั้นครับ สิบหก นัดชนะติดต่อกันในทุกรายการเกิดขึ้นกับ bayern มิวนิกในยุคของกองปานีแล้วนะครับทำลายสถิติที่ฟาบิโอคาเปโลเคยทำไว้ สิบสาม นัดกับ เอ ซี มิลานเมื่อ สามสิบสาม ปีก่อนในปี เก้าสองเก้าสาม ถ้ากองปานีไม่แน่จริง กองปานีคงไม่มายืนอยู่บนจุดนี้กับ bayern มิวนิกแน่นอนหรอกครับ แล้วคุณนะครับคิดว่ากองปานีของจริงแล้วหรือยัง ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ